สวัสดีครับทุกคนวันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการทำ transition อีกแล้วนะครับ transition ที่เราจะทำกันในวันนี้นะครับเขาก็จะเรียกกันว่า spin transition นะครับมันก็จะเป็น transition ที่แบบเหมือนจะหมุนออกแล้วก็หมุนเข้ามาอะไรอย่างนี้นะครับมันก็จะเป็นการหมุนหมุนนิดๆนะครับก็จะทำกันในโปรแกรม Premiere Pro นะครับจะเป็นยังไงไปลองดูกันเลยครับ คลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับเกี่ยวกับการทำ transition นะครับเดี๋ยวผมอาจจะทำหลายๆคลิปหน่อยแล้วกันนะครับเกี่ยวกับการสอนการทำ transition นะครับจริงๆแล้ว transition มันก็มีหลายรูปแบบนะครับอยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะทำกับมันยังไงเราจะออกแบบอะไรยังไงทำแล้วมันจะมีผลอะไรยังไงมันสามารถทำได้หมดนะครับ transition เดี๋ยวคลิปต่อๆไปเนี่ยเดี๋ยวผมก็อาจจะมาทำอีกหลายๆคลิปแล้วกันนะก็บางทีบางคลิปเนี่ยก็อาจจะเป็นเทคนิคบางอย่างอะไรที่ผมจะเอามาทำให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะจริงๆเพื่อนๆอาจจะมองข้ามอะไรบางอย่างไปอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสอนแล้วกันนะครับก็มาในคลิปนี้นะครับคลิปนี้ก็จะเป็น Spin Transition นะครับก็จะเป็น Transition หมุนๆนะครับเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูสักนิดนึงนะที่ทำเสร็จแล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะก๊อปตัวนี้ออกมาวางเพื่อที่จะทำให้เพื่อนๆดูนะครับก่อนอื่นนะครับก็คือให้เพื่อนๆนะครับมาคลิกขวาตรงนี้นะครับมาที่ new item นะครับมาที่ adjustment layer นะครับเราจะสร้าง adjustment layer นะครับแล้วก็ลาก adjustment layer มาวางตรงไหนก่อนก็ได้นะตรงนี้เพราะว่าหรือเพื่อนๆจะวางคร่อมไประหว่าง2คลิปเลยก็ได้นะแล้วก็มาที่หัวของ adjustment layer นะครับเฟรมแรกเลยนะแล้วเราก็ให้เพื่อนๆเลื่อนไป4เฟรมนะครับ1 2 3 4 กดลูกศรขวามือนะครับกดลูกศรขวามือที่คีย์บอร์ดครับกดไป4ทีมันก็จะไป4เฟรมนะครับแล้วก็กดตัดนะครับหรือกด Ctrl K นะครับแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับเลื่อนไปอีก4เฟรมนะครับ1 2 3 4แล้วก็กด Ctrl K นะครับหรือกดตัว C เป็นเครื่องหมายตัดนะครับเราก็จะได้2อันนี้นะครับเอามันมาคร่อมระหว่าง2คลิปเลยนะครับเอารอยต่อให้ชนกันอย่างนี้นะแล้วก็ให้เพื่อนๆลากคุม2ตัวนี้นะแล้วก็มาที่ Effect นะครับแล้วก็มาที่ Video Effect นะครับแล้วก็มาที่ Distort นะครับแล้วก็มาที่ Transform นะครับลาก Transform นะครับ Effect Transform นี้นะมาใส่ใน Adjustment Layer เราทั้ง2ตัวนะครับตอนนี้มันก็ใส่ไปแล้ว2ตัวก็ให้เพื่อนๆมาที่เฟรมแรกนะครับแล้วก็มาที่ Effect Control นะครับแล้วก็มาที่ Transform นะครับเราจะทำ Keyframe นะครับในส่วนของ Scale แล้วก็ Rotation ครับก็ให้เพื่อนๆมากดตรงนี้นะครับ Toggle Animation Scale นะครับแล้วก็ Rotation ครับกดไปเลยนะแล้วก็ให้เพื่อนๆเลื่อนเส้นออกมาครับยังไม่ต้องไปที่เฟรมสุดท้ายก็ได้นะแต่คือ Keyframe ที่2เนี่ยเราจะมาที่ Keyframe สุดท้ายนะแต่ถ้าเกิดเรามาที่ Keyframe สุดท้ายเนี่ยมันก็จะมองไม่เห็นภาพนะครับเราก็มาที่ตำแหน่งใดก่อนก็ได้ก่อนที่จะเฟรมสุดท้ายนะเอามาตำแหน่งนี้ก็ได้แล้วก็ให้เพื่อนๆพิมพ์ตรง Scale ไปนะครับ160แล้วก็ตรง rotation เนี่ยอาจจะพิมพ์ไปสัก 20 หรือ 25 อะไรอย่างงี้ก็ได้นะแต่คือเพื่อนๆพิมพ์เสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องมาไล่ดูนะครับไม่ให้ไอตัว วิดีโอของเราเนี่ยมันมีขอบดำๆนะครับ สมมุติเพื่อนๆเนี่ยอาจจะพิมพ์ไปตรงนี้เยอะ ถ้าพิมพ์เยอะเนี่ยมันก็จะหมุนแบบหมุนเยอะนะ ถ้าเกิด adjustment layer ของเพื่อนๆเนี่ยยาวเนี่ยหรือเพื่อนๆต้องการจะทำ transition เนี้ยให้มันยาวกว่า 8 เฟรมเนี่ยเพื่อนๆสามารถหมุน rotation เนี่ยไปเยอะกว่า 20 ได้นะ ตอนนี้เดี๋ยวผมพิมพ์ไป 40 เนี่ยเพื่อลองให้เพื่อนๆดูนะว่าใส่ไป 40 เนี่ยแล้วเพื่อนๆต้องไปเปลี่ยนค่าอะไรอีกนะ ถ้าสมมุติเพื่อนๆพิมพ์ไปมากกว่า 20 เนี่ยเพื่อนๆก็ต้องมาเพิ่มตรงสเกลด้วยนะ เพิ่มตรงสเกลอย่างนี้นะ ก็คือเพิ่มเพื่อให้มันไม่เห็นขอบดำๆนั่นเองนะ มันก็จะเป็นเนี่ยอย่างเงี้ย ระหว่างทางเนี่ยมันยังมีขอบดำเพื่อนๆก็อาจจะต้องเพิ่มตรงนี้ไปอีก ไม่ใช่แค่เราเพิ่มสุดที่ keyframe สุดท้ายเนี่ยเราพอนะเราอาจจะต้องเพิ่มอีก ประมาณนี้ เยอะไป นี่ครับ นี่ยังเห็นอยู่เราก็ไปที่ keyframe นี้ แล้วเราก็เพิ่มอีกหน่อยนึง ตอนนี้ไม่เห็นละ แต่คืออันนี้ผมทำให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะ สมมุติถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการ transition ที่ยาวนานกว่านี้ เพื่อนๆก็สามารถหมุนแล้วก็ซูมเข้าไปอีกได้นะ แต่คือมันต้องทำทั้ง2ส่วนเนี้ยให้มันสัมพันธ์กันนะ แต่คลิปนี้ผมจะพิมพ์ตรงนี้แค่ 160 ก็อาจจะไม่เยอะมาก แล้วก็ตรงนี้ 20 ลองเล่นดู ลองเลื่อนดูตรงนี้สักนิดนึงเนี่ย มันจะไม่เห็นขอบดำๆละ ก็ประมาณนี้ พอได้ keyframe ของเราแล้วเนี่ย เราก็ให้เพื่อนๆเลือกทั้ง 4 ตัวเลยนะ เลือกทั้ง 4 ตัวเลยนะ ลากคุม 4 ตัว คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือก ease in นะครับ แล้วก็เลือก ease out ทั้ง 2 อันนะ แล้วก็ให้เพื่อนๆมาติ๊กตรงนี้ออกนะครับ ติ๊กตรง use composition ตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็พิมพ์ตรง shutter angle ไปตรงนี้นะครับ 300 ทำเสร็จนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆกดยกเลิกตัวที่เราเลือก keyframe ออกนะครับ แล้วเราก็เลือกแค่2 keyframe หลังนะครับ เลื่อนมาเฟรมสุดท้ายนะ อย่างนี้นะ ตรงนี้ได้เสร็จแล้ว เราก็มาที่ตัวหลังนะครับ เราก็พิมพ์ค่าเดียวกันกับค่าที่เราพิมพ์ไปในเฟรมสุดท้ายของตัวหน้านะครับ แต่ก่อนที่จะพิมพ์ค่าเนี่ย เรากดตรงนี้ก่อนนะครับ toggle animation กดไปก่อนนะครับ ตรง scale นะครับ แล้วก็ rotation นะครับ อันนี้คือตัวใหม่แล้วนะ แล้วก็ลาก 2 ตัวที่เราจิ้มไปเนี่ย กดเพิ่มไปเนี่ย ลากไปไว้หลังสุดเลยนะครับ แล้วก็ตำแหน่งเฟรมแรกของอันหลังนะ เราก็พิมพ์ไป 160 ก็คือค่าเดียวกันกับค่าไอตัวก้อนหน้าของเรานะแล้วก็ rotation เนี่ยเราไอค่าข้างหน้าเนี่ยตัวเนี้ยเราพิมพ์ไป 20 ใช่ไหมเราก็จะมาพิมพ์ตรงนี้คือลบ 20 นะครับ คืออันนี้ต้องติดลบนะครับ ติดลบ แล้วก็เอา use composition ออกนะครับ แล้วก็พิมพ์ตรง shutter angle ไป 300 นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆลากคุม keyframe 2 ตัวหลังนะครับ แล้วก็ 2 ตัวหน้า ก็คือเราจะคุมทั้งหมด 4 ตัวนะฮะก็คือแต่มันจะลากคุมทั้ง 4 ตัวไม่ได้ ตอนนี้เราต้องเลือกด้านหลังก่อน แล้วเราก็กด Shift ค้างนะครับ แล้วก็ลากคุมข้างหน้า แล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ ease in แล้วก็ ease out อย่างนี้นะ แล้วก็ให้เพื่อนๆกด I ด้านหน้านะ ด้านหน้าตัวตรงไหนก็ได้ตำแหน่งไหนก็ได้กดลากเส้น playhead มาไว้ด้านหน้าตรงนี้นะ กด I แล้วก็ลากเส้น playhead มาไว้ด้านหลังนะครับ กด O แล้วก็มา sequence นะครับ render in to out นะครับ เพื่อทำการ render มันนะ เราจะ preview ดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ แล้วเราก็ play ดูนะ นี่ transition ที่เราทำวันนี้ ก็หลักการก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยมาเฟรมแรกเนี่ยก็เป็นค่าเดิมนะครับ แล้วก็เฟรมสุดท้ายของตัวหน้าเนี่ยก็คือให้เราทั้งซูมแล้วก็ rotation มันไปนะ มันก็จะแบบซูมวุบอย่างนี้นะ แล้วก็ตัวหลังก็ทำย้อนกลับมานั่นเองนะ อันนี้คือหลักการหรือเพื่อนๆจะทำตามผมไปเลยก็ได้นะ ก็จะได้ประมาณนี้แล้วอาจจะไปเอา sound effect มาใส่นะ คือผมลากซาวมามั่วๆสักนิดนึงเนี่ย แล้วก็มาลองใส่ให้เพื่อนๆดูนะ อ่ะ ลองดูนะ ก็จะเป็นคลิปสั้นๆ สอนการทำ transition ใช้งานนะครับ เป็น transition เท่ๆนะ เพื่อนๆก็ไปใส่กับคลิปตัวเองได้นะ เดี๋ยวในคลิปต่อๆไปเนี่ย ผมอาจจะทำหลายคลิปหน่อยนะ เกี่ยวกับการทำ transition นะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดใครสงสัยตรงไหนในโปรแกรม Premiere Pro เนี่ย หรืออยากให้ทำ transition ยังไงทำคลิปอะไรยังไงเกี่ยวกับ Premiere Pro นะครับ หรือคอนเทนต์อะไรยังไง ต้องการอะไรก็คอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ